สวัสดีครับผม เจอกันวันนี้ วันที่ 3 กรกฎาคม 2563 2020 ครับผม วันนี้ ยัง คัดจมูกแสบจมูกอยู่ครับผม แสบถึงคอด้วย น้ำตาเล็ดเลยวันนี้ โดนแทงจมูกครับทั้งสองข้างครับผม ก่อนจะไปดูคลิป คนงานรอเข้าคิว แทงจมูกครับผม แทงเอาสารคัดหลั่งเพื่อไปตรวจโควิด-19 ในสิงคโปร์ครับในส่วนของที่พักคนงานนะครับผม พวกผมก็เพิ่งผ่านการ เจาะเลือดมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ นี่วันนี้ ได้ลงไปเจ้าหน้าที่เรียกลงไป แทงจมูกเอาสารคัดหลั่งไปตรวจ ครับผม ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มอัปเดตกันสักก่อนครับค่อยดูคลิป ครับผมอัปเดตกันเสร็จแล้วเราดูคลิปกันครับ วันที่2ครับเราเริ่มจากรายละเอียดเมื่อวานเพราะเมื่อวานรายละเอียดมันยังมาไม่ ครบครับผมมาละเอียดมาช่วงกลางคืนครับผม สำหรับเมื่อวานนะครับ วันที่2กรกฎาคม ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมดก็188ครับผม188รายนะครับ188รายนี้ ในหอพักคนงาน177นะครับผมมีเคสนำเข้า1นะครับผมเคสนำเข้า1แล้วก็กรณีเคสชุมชนก็10ครับผม กรณีชุมชน10รายคนสิงคโปร์8ครับผมและเอสบาร์2ครับผม รวมยอดก็188ครับสำหรับเมื่อวานนะครับ และยืนยันได้ออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดครับเมื่อวานครับเฉพาะเมื่อวานนะครับ418รายครับผม กระทรวงสาธารณสุขเพิ่งอัปเดตเมื่อคืนครับผม418ครับผมออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนะครับผม แล้วก็มารวมยอดกับที่ออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดนะครับ เป็น 39,429 รายครับผม 39,429 รายนะครับผม นี่อัปเดตเมื่อวานครับผมวันนี้ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ยังอยู่ในโรงพยาบาลครับผม201ครับ201ก็ ICU 1ครับผม ตามนี้นะครับแล้วก็เรามาเริ่มวันนี้กันครับวันนี้ก็ ยังมีติดเชื้อเพิ่มอยู่นะครับก็ลดลงมานิดนึงครับผมก็ไม่ถึงหลัก200เหมือนช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาครับผมนี่ก็เป็นหลัก ร้อยกว่าเมื่อวาน188วันนี้ก็มีติดเชื้อเพิ่มเข้ามาครับติดเชื้อรายใหม่169ครับผม169รายนะครับ ก็ส่วนมากเป็นกรณีในเคสของหอพักคนงานนะครับ มีชุมชนอยู่ครับแต่ยังมีเคสชุมชนอยู่ 11 รายนะครับ เคสชุมชนมีอยู่ 11 ราย เป็นคนสิงคโปร์ 3 รายครับผม แล้วก็ผู้ถือ S Pass 8 รายครับผม ครับผม มีเคสนำเข้าอยู่นะครับ วันนี้ก็มีเคสนำเข้าอยู่ 3 ครับผม 3 รายครับผม ครับผม ชุมชน 11 ครับผม คนสิงคโปร์ 3 แล้วก็ S Pass 8 มีนำเข้า 3 นะครับ จากจำนวน 169 นะครับ ทั้งหมดยอด 169 เหลือจากนั้นก็น่าจะเป็นเหลือจากเขตชุมชนกับคนสิงคโปร์อย่างกับเขตนำเข้าแล้วก็เป็นในที่พักคนงานแล้วครับ ส่วนมากยอดจะมาจากที่พักคนงานครับผม ยังมีการติดเชื้อเยอะอยู่นะครับผมยังตรวจกันยังไม่ครบอยู่ครับยังตรวจ ไปเรื่อยๆ เจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างหนักครับผมทุกวันนี้ก็ เร่งทำงานกันเพื่อจะได้ตรวจกันครบได้ผลยืนยันออกมา เพื่อคนงานจะได้ออกมาทำงานกันได้ เพื่อจะได้รับการปลดปล่อยออกจากที่พักออกไปทำงานทำการได้ครับ ทุกวันนี้ก็มีเริ่มทยอยออกได้บ้างแล้วครับ พวกที่ได้รับผลตรวจยืนยันนะครับ ที่ได้รับผลตรวจยืนยันว่าปลอดภัยเรียบร้อยปลอดเชื้ออะไรเรียบร้อยก็บางบล็อกก็ออกได้แล้วนะครับ ที่พักผมที่ผมอยู่ก็มีบล็อกที่เขาที่ปลอดเชื้อที่ว่าผ่านการฆ่าเชื้อในสถานที่ที่พักก็ผ่านการล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อกันหมดนะครับเราก็ออกได้อยู่ครับ สำหรับยอดรวมของผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดตั้งแต่มีการระบาดในสิงคโปร์นะครับ ยอดรวมอัปเดตเมื่อวาน เราอัปเดตกันที่ 44,310 รายครับผม 44,310 รายบวกกับเคสวันนี้เข้าไปครับ วันนี้มีเคสติดเชื้อรายใหม่เพิ่มอีก 169 ครับผม แล้วก็ รวมกันเป็น 44,479 รายครับผม 44,479 รายครับ ส่วนรายละเอียดผู้ที่ออกจากโรงพยาบาลวันนี้ครับผม กระทรวงสาธารณสุขของสิงคโปร์จะอัปเดตช่วงกลางคืนครับผม แต่ยอดที่ออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดรวมยอดกันแล้วครับ จากเมื่อวานที่ว่าเมื่อวานออก 418 ใช่ไหมครับ และยอดทั้งหมดรวมที่ออกมาถึงเมื่อวานครับผม 39,429 รายนะครับ 39,429 ราย ได้รับการยืนยันออกจากโรงพยาบาล อยู่ไปออกไปตามศูนย์ หรือว่าตามโรงแรมหรือตามเรือครับผม เพื่อรอช่วงเวลาที่จะได้กลับที่พักครับผม ตามกำหนดระยะเวลาที่ กระทรวงสาธารณสุขกำหนดครับผม โอเคนะครับ ส่วนยอดผู้เสียชีวิตยังไม่มีรายงานเพิ่มนะครับ ยังไปคงเป็น 26 รายครับผม แล้วเรามาดูคลิปกันนะครับ คลิปผมไปเข้าคิวรอ การเจาะจมูกครับ <laughs> แทงจมูกสองข้างเลยครับ แทงจมูกเพื่อเอาสารคัดหลั่งไปตรวจโควิดครับนี่เป็น ขั้นตอนที่2ครับขั้นตอนแรกคือเจาะเลือดนั้นเจาะไปก่อนแล้วเมื่ออาทิตย์ก่อนครับผม โอเคครับดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ มีอะไรติชมก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ ครับผม วันนี้เจ้าหน้าที่หอพัก มาเคาะประตูห้องแต่เช้าเรียกชื่อ คนที่มีรายชื่อให้ลงมาข้างล่างมารอเข้าคิว แทงจมูกครับผมเอาสารคัดหลั่งไปตรวจโควิด-19 สำหรับแรงงานในหอพัก ที่สิงคโปร์ครับผม พวกผมก็ผ่านการเจาะเลือดไปแล้วรอบหนึ่งครับ ตอนนี้วันนี้ รอคิวแทงจมูกครับผม ผมไปถ่ายในสถานที่ตรงที่เจ้าหน้าที่เขาทำงานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวโดนโทษหนักครับผม ผมก็ถ่ายในบริเวณ เข้าคิวกันครับคิวยาวครับผมก็ทิ้งระยะห่างกันบ้างครับผม ห้องที่ผมอยู่ลงมา3คนครับผม มีผมกับมังคลา2คน แล้วก็ ห้องข้างๆหันหน้าเข้าหากันนะประตูห้าหน้าหันหากันมีคนไทย4คนครับนี่แหละครับ คนไทย4คนกับบังคลา1คนเป็น5คน ตอนนี้คิวมันก็ยังช้าอยู่นะครับเพราะคนเยอะ แต่ว่าเข้าไปแล้วก็เร็วอยู่ครับรวดเร็วมากตอนนี้ผมกลับออกมาแล้วนะครับนี่ตัดต่อคลิปออกมาตอนเดินกลับครับผมแล้วก็กลับมาขึ้นห้องแล้วครับตรวจเสร็จเรียบร้อยแสบจมูกมากๆเลยแสบนะครับน้ำตาเล็ดเนี่ยแทงทั้งสองจมูกแสบถึงตกลำคอเนาะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม